ชั่วโมงหลอน
ในช่วงวันหยุดยาว ต้าได้พาหมวยแฟนของเขานั่งรถไปยังจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน เพื่อไปชมงานเทศกาลเฉลิมฉลองประจำจังหวัดที่จะจัดขึ้นแค่ปีละครั้ง งานแห่งนี้นั้นมีชื่อเสียงมาก จึงจะมีผู้คนไปร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ต้าจึงได้ทำการจองห้องพักแถวนั้นไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าห้องพักนั้นจะต้องเต็มแน่ๆ นี่ งานเนี่ยใหญ่มากเลยนะ มีทั้งของกินเพียบ มีโชว์น่าสนใจเยอะด้วย ทั้งโชว์สัตว์ เช่น โชว์ช้าง แล้วก็โชว์ลิง แล้วก็ยังมีโชว์ต่างๆจากชาวบ้าน ที่เด็ดที่สุดคือมีขบวนพาเหรดขนาดใหญ่ ยาวเป็นกิโลเลย
โอ้ คนคงจะเยอะน่าดูเลย แน่ใจนะว่าเธอจองที่พักเรียบร้อยแล้วอะถ้าจะหาที่พักหน้างาน ไม่มีห้องว่างแน่
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจองเอาไว้ตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อนแล้ว อยู่กลางตัวเมืองเลย พอเดินเหนื่อยเสร็จแล้วก็เข้าห้องพักได้เลย
ๆโอเค อยากกินของอร่อยๆแล้ว
จนถึงช่วงเวลาเย็นใกล้ค่ำ หลังจากที่ต้าและหมวยเดินชมงานเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็เหน็ดเหนื่อยเต็มที่ เป็นเวลาที่เหมาะสมในการเช็คอินเข้าห้องพัก
ฮ่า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 สนุกจริงๆนะ ของกินอร่อยๆเพียบเลย แล้วก็โชว์ลิงน่ะ น่ารักมาก อยากมางานนี้ทุกปีเลย
อืม ถ้าอยากมาอีกก็ได้นะ แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าหมวยเริ่มเหนื่อยแล้วอะ อยากเข้าห้องพักแล้ว
ระหว่างนั้นมีโทรศัพท์ดังเข้ามา ซึ่งน่าจะเป็นเบอร์จากทางห้องพัก สวัสดีครับ ใช่คุณพีรวิทย์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มีอะไรเหรอครับ เออ พอดีว่าทางเราต้องขอประทานโทษเป็นอย่างสูงนะครับ พอดีตอนนี้เกิดเหตุขัดข้องขึ้นกระทันหันนะครับ พอดีว่าห้องพักที่คุณจองไว้น่ะ ระบบไฟฟ้ามันมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งทางช่างของเราต้องใช้เวลาซ่อมนานเลยล่ะครับ ไม่สามารถทำเสร็จได้ในวันนี้ครับ อ้าว แบบนี้ก็แย่สิครับ แล้วพวกผมจะทำยังไงล่ะครับ ตอนนี้ห้องอื่นก็เต็มหมดแล้ว แล้วพวกผมจะนอนที่ไหนล่ะครับ ครับ เรื่องนั้นทางเราได้จัดการให้แล้วนะครับ พวกเราได้เจอห้องพักห้องหนึ่งที่ว่างพอดีอะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก อาจจะไม่ใช่ห้องที่ดีแบบที่คุณจองไว้ แต่ว่ามันก็เป็นห้องพักที่สะอาดพอสมควรเลยล่ะครับ ส่วนเรื่องเงินเราจะทำการดำเนินเรื่องคืนเงินให้คุณทุกบาทเลยนะครับ เฮ้อ ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ก็เอาตามนั้นแหละครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะส่ง location ห้องพักไปให้คุณนะครับ ต้องขอประทานอภัยอย่างสูงอีกครั้งนะครับ
ต้องเปลี่ยนห้องเหรอ
ใช่แล้ว เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นกระทันหันแบบนี้ซะด้วย ซวยจริงๆ แต่ก็ยังดีนะที่โรงแรมอ่ะเขายังหาห้องใหม่ให้เราได้ ต้องออกจากตัวเมืองไปอีก นิดเดียวไม่ไกลมากแฮะ แปลกจัง ปกติห้องพักระยะนี้น่าจะเต็มหมดแล้วนี่นะ
เฮ้อ ช่างมันเถอะ ได้ที่พักก็ดีแล้ว ดีกว่าไปนอนข้างถนนนะ
<laughs> ก็จริงนะ หลังจากนั้น ต้าและหมวยก็ได้ไปยังสถานที่ตาม location ที่ได้รับมา ซึ่งต้องนั่งรถบัสเล็กไปนอกเมืองอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงที่หมาย เป็นโรงแรมที่สไตล์ดูค่อนข้างเก่าอยู่พอสมควร แต่ว่าก็ดูสะอาดสะอ้านดี เหมือนได้รับการดูแลที่ดี แต่อีกมุมมันก็ค่อนข้างวังเวงพอสมควรต้าและหมวยได้เดินเข้ามายังบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม และได้พบกับพนักงานต้อนรับคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงสูงอายุ ดูท่าทางเหมือนจะเป็นเจ้าของ และทำงานที่นี่มาอย่างยาวนานสวัสดีครับคุณป้า พอดีว่าพวกผมคือคนที่ทางโรงแรมได้จองห้องพักเอาไว้ให้นะครับ
อ๋อ พวกเธอเองเหรอ ตอนเนี้ยมีคนมาพักเต็มหมดทุกห้องแล้ว
อ้าว
แต่ว่าตามจริงมันมีอยู่ห้องหนึ่งที่เราปิดเอาไว้ไม่ให้ใครมาเช่า ซึ่งคนที่มาจองเขาบอกเป็นเรื่องด่วน แล้วก็ทำเสียงเศร้าๆ ฉันก็เลยสงสาร ก็เลยตั้งใจจะเปิดห้องนี้ให้เป็นกรณีพิเศษ แต่ว่าฉันจะไม่คิดเงินหรอกนะ ถือว่าได้ช่วยๆกัน เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องฉุกเฉิน ก็ดีกว่ามีคนไปนอนข้างถนนนั่นแหละ จริงไหม
ฮะ จริงเหรอครับ ที่จะให้พวกเราพักฟรี
ก็ใช่แหละ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ และถ้าเกิดพวกเธอเจออะไรแปลกๆนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะ
เออได้ครับ อืม ห้องก็ไม่แย่เลย อาจจะดูเก่านิดหน่อย แต่ว่าก็สะอาดดี ทำไมป้าเขาไม่คิดเงินเรานะ
ก็ป้าเขาใจดีไง คงอยากช่วยคนที่ลำบากแบบพวกเราเนี่ยละมั้ง
คงจะอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้น ต้าและหมวยก็ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวจะเข้านอน หลังจากที่หมวยอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ได้เดินออกมา
อ้าว ต้า เธอลากเก้าอี้ออกมาทำไมอ่ะ จะทำอะไรเหรอ
ฮะ เปล่านี่ ฉันก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ไม่เห็นได้ลุกไปไหนเลย
อ้าว แต่ฉันจำได้ว่าก่อนเข้าห้องน้ำเก้าอี้มันอยู่ใต้โต๊ะนะ
ใช่เหรอ จำผิดหรือเปล่า แต่ว่าทั้งคู่ก็ทำเป็นลืมๆเรื่องนี้ไป และได้เข้านอน ในช่วงกลางดึก ขณะที่ต้ากำลังนอนหลับอยู่ เขาได้ตื่นขึ้นมา และเจอกับหมวยยืนอยู่กลางห้อง อ้าว หมวย จะเข้าห้องน้ำเหรอ ทำไมยืนอยู่ไม่เข้าไปล่ะ แล้วจากนั้น หมวยก็ได้เดินออกนอกห้องไป เมื่อเห็นดังนั้น ต้าจึงได้รีบตามออกไป หมวย จะไปไหนอ่ะ ต้าได้เดินตามหมวยไป แต่ว่าอยู่ๆหมวยก็หายไปแล้ว เมื่อไม่รู้จะทำยังไง ต้าก็เลยกลับมาที่ห้อง แต่ว่าเมื่อกลับมาถึงก็ได้พบกับหมวยซึ่งอยู่ในห้อง
อ้าว ตา ไปไหนมา เมื่อกี้ตื่นมาไม่เห็นเธออยู่บนเตียง ออกไปข้างนอกเหรอ
นี่ เธออยู่บนเตียงตลอดเลยเหรอ
หือ ใช่สิ ทำไมเหรอ เธอเรียกฉันเหรอ อ๋อ คงเพราะว่าฉันเหนื่อยจากตอนกลางวันน่ะ ก็เลยหลับสนิทเลย
เธอไม่ได้ออกไปนอกห้องเหรอ
ก็ไม่มี
แล้วทันใดนั้นเก้าอี้ในห้องก็เลื่อนเองได้ เหมือนกับมีใครจับมันลาก เมื่อเห็นดังนั้น ต้าและหมวยจึงรีบเก็บข้าวของใส่กระเป๋า แล้ววิ่งออกจากห้องอย่างรวดเร็วนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณป้าให้พวกผมอยู่ในห้องผีสิงเหรอ
<laughs> เจอเข้าแล้วล่ะสิ ฮ่าฮ่ารู้เหตุผลแล้วใช่ไหม ทำไมฉันถึงไม่ปล่อยเช่าห้องนั้น เมื่อก่อนน่ะ มีหญิงสาวช้ำรักจากสามี ด้วยความอาฆาตและแค้น เธอก็ได้ฆ่าตัวตายอยู่ในห้องนั่นแหละ และความซวยก็มาตกอยู่ที่ฉัน แค่คนไหนเข้าพักก็เจอดีกันทุกราย เอาพระมาสวดก็แล้ว แต่ความเฮี้ยนมันหนัก อีคุณเธอก็ยังไม่ยอมไปไหนสักที ไล่ยังไงก็ไม่ไป
แต่ว่ารู้ทั้งรู้ คุณป้าก็ยังให้พวกผมพักนี่นะครับ
ก็ฉันไม่อยากให้พวกเธอไปนอนข้างถนนนี่
เออ
พวกเราขอนอนข้างถนนดีกว่าค่ะ
พวกเรา ขอนอนข้างถนนดีกว่าครับ วันรุ่งขึ้น ต้าและหมวยก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากที่ไม่ได้นอนเต็มอิ่มมาทั้งคืน